สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่channel Ford by GT กอล์ฟตะวันครับ วันนี้ก๊อฟจะมารีวิวเป็นชุดแต่ง Hawk นะครับสำหรับตัวใหม่ Next Generation นะครับ มาแล้วชุดนี้นะ คันที่ติดตั้งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว XLT Gear Auto นะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ในรุ่น Next Gen นะ เดี๋ยวพาดูเลยนะครับว่าชุดแต่งของ Hawk Set เนี่ยครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านหน้าเลยก็คือเรื่องของตัวกระจังหน้านะ กระจังหน้าตัวนี้ก็ใส่เป็นชุดนี้นะครับ นี่มากับชุด Hawk Set เลยนะครับ ก็คือเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ ตัวหนังสือสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะฮะใส่มาเป็นเซตแบบนี้ แล้วก็ชิ้นถัดไปก็คือคางตัวล่างนะครับ ตัวนี้นะฮะชุดนี้คือครอบมาทั้งหมดเลยนะครับ ครอบคางตัวล่างไป แล้วก็มีไฟไฟหรี่ แอล อี ดี นะสี่ดวงนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ตัวคางก็จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ ทรงมันก็จะเป็นทรงเขาเรียกว่าทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ แบบทางอเมริกาเขานะ อันนี้คือทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวเล็กนะครับ บ้านเราก็ชุดนี้นะครับเป็นชุด Hawk นะติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวครอบของมันในรุ่นของ XLT เนี่ยไฟหน้าของมันเดิมๆเองก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ อยู่ในโคมที่เป็นเขาเรียกว่าโคม multi-reflector นะ ตัวหลอดให้ความสว่างเนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟนะครับอัตโนมัติให้นะครับในรุ่นของ XLT มีให้อยู่แล้ว แล้วก็ตัว Daytime Running Light เนี่ยเป็นตัว C นะครับสไตล์ของตัว Next Generation อยู่แล้ว ไฟตัดหมอกมีให้นะครับในรุ่นของ XLT ไฟเป็นฮาโลเจนนะเป็นตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับจุดถัดไปนะครับที่เพิ่มมาในชุดของ Hawk เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับของชุด Hawk ก็จะเป็นชุดซุ้มล้อตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเนี่ยเหมือนกับตัวไฟทับทิมนะ สีแดงอยู่ตรงซุ้มล้อตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบดำด้านนะครับ ขนาด หก นิ้ว มาในชุดของตัว Hawk เลยนะ ติดซุ้มล้อมาแบบนี้ แล้วก็ตัวล้อครับ คันนี้มีการเปลี่ยนล้อไปนะ ล้อเดิมของรุ่น XLT เนี่ยจะเป็น Max สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนออกใส่เป็น Max ยี่สิบ นะครับ ลายตัวนี้นะ ตัวนี้ Max ยี่สิบ Offset จะเป็นลบสิบแปด นั่นเองนะครับ ล้อมันก็จะยื่นมาหน่อย แล้วก็ใส่กับยาง Raptor เอ ที นะครับของตัว Cosmic ซีรีส์ของตัวยางก็จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ standard ความสูงของตัวรถคันนี้นะครับ ไม่ได้ยกนะ เปลี่ยนแม็กใส่ยางไปเรียบร้อย แล้วก็ชุดล้อซุ้มคิ้วของตัว Hawk นั่นเองนะครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วก็เท่มากๆแล้วครับ ในเรื่องของตัวดีไซน์ตัวเดิมของ Next Generation ในรุ่น XLT นะครับ ตัวแก้มข้างโลโก้เนี่ยก็จะเป็นทรงนี้นะ ทรงใหม่นะครับ ตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับ ตัวอักษรเทอร์โบเป็นโครเมียม ในรุ่นของ XLT เนี่ยเครื่องก็จะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบเดี่ยวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะครับในรุ่นนี้ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยรองรับน้ำมันดีเซลนะครับทุกประเภทเลยสามารถเติมได้เลยถึงตัว บี ยี่สิบ นั่นเองนะครับไล่มาตัวกระจกของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ก็จะเป็นกระจกตามสีตัวรถนะอันนี้รถสีดำนะครับก็เป็นกระจกสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยตัวรถเองมาจากโรงงานนะครับมีบันไดข้างให้นะครับเป็นบันไดข้างสีดำนะ ดีไซน์ของตัวใหม่ NEXT-GEN ก็จะล่องแบบลึกๆอย่างนี้หน่อยนะครับขึ้นลงง่ายแล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นนะครับตัว texture ของตัวพื้นตัวบันไดเนี่ยก็จะดูหยาบๆหน่อยนะครับเขาเรียกว่ากันลื่นนั่นเอง ด้านบนของตัวรถนะครับก็จะไม่มีราวหลังคานะในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับก็จะเรียบมาแบบนี้เลยแล้วก็เส้นสายเรื่องของคิ้วกระจกต่างๆก็จะเป็นสีดำแบบนี้ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ครับมาที่ส่วนของตัวด้านท้ายของตัวรถนั่นเองนะครับมาที่ส่วนของตัวกระบะนะกระบะคันนี้นะครับชุด Hawk ก็มีให้ซุ้มล้อตัวหลังให้ด้วยนะเป็นทรงเดียวกับตัวหน้านะครับเป็นแบบดำด้านแล้วก็ตัวล้อก็ใช้เป็นเหมือนกับด้านหน้าครับก็คือล้อยี่สิบนะครับยี่สิบนิ้วลบสิบแปดนั่นเองแล้วก็ยาง Raptor เอ ที นะความสูงไม่ได้ยกนะครับเป็นแบบเดิมๆของตัวรถในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยช่วงล่างจะยังเป็นช็อคอัพน้ำมันอยู่นะครับแต่ว่าทาง Ford จะใส่ตัวที่ขึ้นนะกระบะจากด้านข้างให้นะครับตัวนี้ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ได้แล้วแล้วก็ตัวไฟท้ายของตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับจะเป็นไฟท้ายที่เป็นหลอดฮาโลเจนปกติยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับมาที่ส่วนของตัวกระบะท้ายกันบ้างนะครับกระบะท้ายของตัว Next Generation ก็ถูกดีไซน์ออกมาใหม่นะครับตรงนี้ทรงก็จะเหมือนเรามีสปอยเลอร์ติดมาให้จากโรงงานเลยแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ที่จุดนี้นะครับตัวฝาด้านบนของตัวฝาเปิดท้ายเนี่ยก็จะมีตัว C นะครับที่จับชิ้นงานตัวแคมชิ้นงานเนี่ยเอาไว้ได้จับกันนะครับเวลาเราทำงานนอกสถานที่นะเปิดมาแบบนี้นะครับก็จะมีตัวคิ้วไม้บรรทัดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรวัดให้เรานะจับทำงานไม้งานอลูมิเนียมต่างๆก็เป็นรถที่สามารถใช้เดินทางด้วยนะครับแล้วก็ใช้ทำงานนอกสถานที่ได้ด้วยในรุ่นของตัว เอ็กซ์ แอล ที ที่เป็น Next Generation นะครับแล้วก็โลโก้นะครับตัวนี้ก็เป็นโลโก้ดีไซน์ใหม่นะขนาดที่ใหญ่ขึ้นพร้อมกับติดตั้งนะครับกล้องมองหลังนะติดมาให้จากโรงงานตัวกล้องเองก็จะไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ ของตัวรถนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วกันชนท้ายมีมาให้แล้วจากโรงงานเป็นแบบสีตามตัวรถนะครับอันนี้รถสีดำตัวกันชนตรงนี้ก็เป็นสีดำนะตัดกับตัวสีดำด้านตรงนี้นะครับซึ่งจะในเรื่องของความปลอดภัยเหมือนเดิมนะเหยียบ texture แบบหนืดๆหน่อยนะครับแบบนี้มีให้แล้วก็ ล้อเองด้านหลังนะครับก็มีการติดเขาเรียกว่ากันโคลนนะกันดีดมาให้จากโรงงานเลยพร้อมโลโก้ Ford นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วจุดต่อไปนะครับเป็นเขาเรียกว่าภายในนะเดี๋ยวก็พาดูภายในของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับจากผู้โดยสารตอนหลังก่อนนะครับ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็ตัวลายต่างๆนะเป็นแบบผ้าแบบพรีเมียมนะครับแล้วก็ในเรื่องของมือเปิดเนี่ยก็จะถูกซ่อนไว้ที่จุดนี้แล้วนะครับจุดผลักประตูแล้วก็ด้านหลังมีแอร์หลังให้แล้วในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับสองช่องแล้วก็มีจุดชาร์จไฟที่เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้หนึ่งช่องครับแล้วก็เดี๋ยวพาดูในจุดของผู้โดยสารตอนหน้านะครับแล้วก็ในเรื่องของกุญแจตัวใหม่ก็เป็นเขาเรียกว่ากุญแจเป็น keyless นั่นเองนะครับเราไม่ต้องคอยกดกุญแจแล้วแค่พกไว้กับตัวแบบนี้ก็สามารถที่จะนะครับล็อกประตูนะครับสัมผัสตัวนี้เพื่อล็อกประตูแล้วก็ ล้วงมือเข้าไปเพื่อเปิดประตูได้เลย โดยที่เราไม่ต้องบังคับที่ตัวกุญแจนะครับ ภายในในตัวของรุ่น XLT นะครับ เรื่องของกระจกต่างๆ ก็จะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ กระจกก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ มือเปิดก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับด้านหลังนะ แล้วก็ตัวไฟก็บังคับตรงสวิตช์ทางด้านนี้นะครับ ไฟเป็นระบบออโต้ให้แล้วนะ มีเปิดไฟหรี่ไฟสูงอะไรจากตัวนี้ได้ แล้วก็สตาร์ทเนี่ยก็เป็นปุ่มนะเขาเรียกว่าปุ่ม push start แล้วนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ แบบ multifunction นะ ปรับได้ สี่ ระดับ เบาะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ ปรับได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หก ทิศทางนะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอ display หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะ หน้าปัดเรือนไมล์เป็น Full Digital เป็นจอสีทั้งหมดเลย แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอตัวใหม่ของทาง Ford ก็คือหน้าจอเขาเรียกว่า Sync โฟร์ เอ นั่นเองนะครับ ในรุ่น XLT เนี่ยมีขนาดที่ใส่มาให้ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะ ซึ่งรองรับในเรื่องของระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ที่เป็นแบบ Wireless ด้วย หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ระบบ Capacitive นะ การทัชต่างๆนะครับ ตอบสนองไวเหมือนสมาร์ทโฟนเหมือนแท็บเล็ตเลยครับ แล้วก็ตัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ ก็สามารถปรับเป็นโหมดที่เป็นโหมดแบบตัว M เป็นโหมด manual ได้นะ แล้วก็มีปุ่มในการปรับโหมดการขับขี่ให้ถึงอีก สี่ รูปแบบด้วยกันครับ แล้วก็ในเรื่องของจุดชาร์จด้านหน้านะครับ รุ่น XLT เนี่ยให้ตัวชาร์จเนี่ยที่เป็น Wireless Charger มาให้เลยนะครับ มีจุด Wireless Charger ให้ แล้วก็ช่องชาร์จอุปกรณ์สำหรับมือถือที่ไม่ได้รองรับ Wireless ก็มีให้ทั้ง Type C แล้วก็ Type A นั่นเองนะครับ เท่ากับรุ่น XLT เนี่ยตัวนี้ออโต้นะ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ใส่ฟังก์ชันแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมาให้เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็คุ้มค่ามากๆครับ แล้วก็จบไปแล้วครับกับรุ่น XLT Next Generation นะครับ ติดชุดแต่งตัว Hawk นั่นเองนะ ทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบอเมริกาในชุดเล็กนี้นะครับผม ราคาตัวรถของตัวรุ่นนี้นะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทครับ มีโปรออกรถเริ่มต้นให้นะครับสำหรับรุ่น XLT นะ แต่งตามโปรนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของนะครับ รถ Next Gen ตัว XLT ของตัว Ford ได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากออกรถนะ ก็ติดต่อก็มาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ ครับ ก็สามารถโทรติดต่อก๊อฟนะ ปรึกษาได้นะครับ เคสไฟแนนซ์ต่างๆ มีเจ้าหน้าที่บริการให้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ก่อนจบครับ ก็รบกวนนะครับแฟนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องของก๊อฟให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆดูครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนกับตัว Next Generation XLT ตัวนี้ครับ สวัสดีครับ